สวัสดีครับพี่น้องครับ พี่น้องครับพูดจาภาษาวัวมาแล้วครับ วันนี้ผมพาพี่น้องมาที่นี่นะฮะ สุรสิงห์ฟาร์มนะครับ ฟาร์มวัวขุน อี แวป หรือว่าฟาร์มวัวขุนที่ <coughs> มีห้องควบคุมอุณหภูมิ หรือว่าห้องปรับอากาศนั่นแหละครับ เป็นฟาร์มที่ผม อาอยากจะ พาพี่น้องเนี่ย มาเยี่ยมชมเป็นอย่างมากเลยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสได้เข้ามาแล้วนะครับแต่ว่าวันนี้ ทางเจ้าของฟาร์มเนี่ยไม่สะดวกให้เดินตามจริงๆแต่ว่าข้อมูลทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยก็คือท่านเจ้าของฟาร์มเป็นคนให้มานะครับพี่น้องครับ ฟาร์มวัวขุน ปรับอากาศควบคุมอุณหภูมิ ที่แรกของประเทศไทยและอาจจะเป็นที่เดียวที่ผมมีข้อมูลอยู่ในขณะนี้นะครับเอาละครับเดี๋ยวเราไปข้างในกันครับ ครับพี่น้องครับมาถึง คอกโคขุนคอกที่สิบ นะฮะวัวผมไม่ให้ดูแล้วนะครับผมจะให้ดู การทำโรงเรือนบ้างนะฮะ ที่นี่ บรรจุวัวได้ประมาณ สี่ถึงห้าร้อย ตัวนะครับหลวมๆเลยนะฮะดูนะฮะไม่แออัดเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยอาจารย์บอกว่า เอาปัญหา ที่ผ่านๆมาเนี่ย มาปรับปรุงแล้วก็สร้างโรงนี้ขึ้นมา ให้ดูโครงหลังคาก่อนนะฮะ เนี่ยนะครับ เป็น หลังคาโค้งสังกะสีใสอยู่ตรงกลาง นะฮะโครงสร้างเป็นเหล็กหมดนะครับ นะฮะ เป็นรูปโค้งเพื่อที่จะให้แสงแดดความร้อน ลงมาเพื่อให้พื้นคอกมันแห้งนะฮะ แล้วก็เป็นสังกะสีทึบ เพื่ออะไรพี่น้องครับเพื่อไม่ให้ ความร้อน มันถ่ายเทไปได้ทุกมุมนะฮะจังหวะที่แดดร้อนๆวันที่อากาศร้อนๆเนี่ยวัวก็จะมาหลบมุมอยู่ใต้สังกะสีทึบแบบนี้นะฮะเพื่อที่จะไม่ร้อนมากนะครับแล้วก็มุม ชายคา ทางน้ำฝนลงเนี่ยก็จะแบ่งเป็นอย่างนั้นแหละครับมีช่องสังกะสีใส เป็นช่องๆนะฮะ เว้นระยะเป็นระยะระยะระยะไปตรงนั้นก็คือช่วยให้ความร้อนของแสงแดดเนี่ยลงมาทำให้พื้นคอกมันแห้งนะฮะโดยที่ไม่ได้ใส่ทึบทั้งหมดนะครับ ทีนี้ มาดู ระบบน้ำกินของวัว อ่า เนี่ยครับ เป็นรางแบบนี้นะฮะ เนี่ยครับ รางแบบนี้เลยอาจารย์บอกว่า ใช้แบบนี้ ตอบโจทย์ในเรื่องของการทำความสะอาดนะฮะถึงเวลาทำความสะอาดจับพลิกคว่ำล้างเสร็จเรียบร้อยเลยนะฮะทำความสะอาดง่ายนะครับโดยที่ ท่อเมนน้ำเนี่ยก็เดินมาแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้สองต่อก็คือเป็นราวคอกได้ด้วยแล้วก็เป็นท่อส่งน้ำได้ด้วยนะครับก็จะ ทำเป็นสอง รางแบบนี้นะฮะเพื่อให้วัวมากินนะครับ ก๊อกน้ำก็เป็นแบบนี้นะฮะ เอาไว้ฝั่งรอบนอกนะครับเพื่อไม่ให้วัวเขามาชนมาโดนชำรุดเสียหายได้นะครับ ท่อน้ำรางน้ำทิ้งก็ใช้ ท่อ พี วี ซี เนี่ยนะฮะ ผ่า ให้มันเป็นอาอาจจะหนึ่งส่วนสามนะครับเพื่อระบายน้ำมาจากตรงนู้นเลยนู่นนะฮะ นู่นเลยครับ นะฮะเดี๋ยวทีนี้ ดู ระบบ ภายในคอกบ้างนะฮะว่าอาจารย์ได้ ทำอะไรบ้างปรับปรุงตรงไหนบ้างนะครับ ผมให้ดูคอกกลางดีกว่า อ่า คอกกลางเนี่ย จะเป็นคอกรวมนะฮะมีจะมีทางเดินสอง สองฝั่งนะครับทางเดินทางรถให้อาหาร เอาตรงนี้นะฮะตรงนี้เป็นบ่อพัก สิ่งปฏิกูลที่เวลาเราทำความสะอาดคอกนะฮะพวก เศษขี้เศษอะไรต่างๆเนี่ยก็จะมากองอยู่ตรงนี้แล้วก็ไหลออกไปทางโน้นฮะ แปลงหญ้านะครับไม่ต้องรดน้ำไม่ต้องใส่ปุ๋ยนะฮะเขียวมากนะครับ ร่องตรงกลางที่พี่น้องเห็นอยู่เนี่ยก็คือเป็นร่องระบายน้ำ นะฮะเพราะว่าสองฝั่งเนี่ยมันเป็น สองฝั่งของมุมกล้องเนี่ยนะครับมันเป็นอ่าเป็นคอกกลางคอกรวมนะฮะไม่ได้ไม่ได้มีชายคาออกสุดข้างนอกนะฮะก็เลยต้อง มีระบบระบายน้ำทิ้งออกมาตามรูเล็กๆเนี่ยฮะร่องปูนที่ กว้างประมาณห้าเซนนะครับจากหัว คอกฝั่งโน้นมาถึงตรงนี้เลยนะครับพื้นคอกเนี่ย slope นะฮะเอียงประมาณ หนึ่งเมตร ต่อหนึ่งเซน พี่น้องครับสมมุติว่า คอกนี้กว้างห้าเมตรก็ เมตรที่ หนึ่งถึงสองเนี่ยก็เอียงลงมาหนึ่งเซนเมตรที่สองถึงสามก็เอียงมาอีกหนึ่งเซนก็เท่ากับว่า เอียงจากหัวคอกมาถึงท้ายคอกที่ผมบอกว่าประมาณห้าเมตรเนี่ยก็เป็นห้าเซนนะฮะเพื่อให้น้ำฉี่น้ำเยี่ยวของเขาเนี่ยไหลลงมา ระบายลงมาที่ ร่องตรงนี้นะครับแล้วก็ระบบน้ำดื่มของคอกกลางเนี่ยก็จะเป็นแบบนั้นนะฮะ แบบนั้นเพราะว่าถ้าอยู่กลางคอกเนี่ยจะต้องเป็นบ่อปูนบ่อวงแล้วครับเพื่อไม่ให้วัวทำความเสียหายได้แล้วก็มี เขาเรียกว่า เสาเหล็กนะฮะสี่ข้างแล้วก็ทำ ทำคานรอบๆทำราวรอบๆนะเพื่อให้ไม่ให้วัวเข้าไปได้วัวก็จะเดินมากินตรงนั้นถามว่าระบบน้ำเดินเข้ามายังไงก็ ฝังท่อวางระบบตั้งแต่เริ่มก่อสร้างนะครับผม ทีนี้มาดู ช่อง รางให้อาหารก็เหมือนกันหมดเลยนะครับที่นี่นะฮะเป็น พื้นปูน ที่ปูกระเบื้องหนึ่งแผ่น นะครับอาจารย์บอกว่าแบบนี้ตอบโจทย์มากที่สุดหนึ่งก็คือ เราใช้รถ วิ่งให้อาหารนะฮะเมื่ออาหารมาเทลงเนี่ยจะได้ไม่ ไปโดนขอบของรางถ้าเกิดว่าเราทำเป็นระบบรางขึ้นมานะฮะ ตรงนี้เนี่ย ก็ตอบโจทย์ได้ดีทำความสะอาดง่ายนะครับ มีข้อเสียอยู่อย่างหนึ่งก็คือ จะต้องมีพนักงานคอยที่จะ ปัดกวาดอาหาร เข้าไปให้ชิดกับมุมของที่วัวกินอาหารเนี่ยครับนะฮะ ตอนนี้อาจารย์กำลังคิดที่จะทำ พี่น้องเคยเห็นรถกวาดถนนไหมฮะ นั่นแหละครับกำลังคิดอยู่นะฮะว่าจะใช้ระบบนั้นเข้ามาปัดเศษอาหารที่มันกระเด็นกระดอนเนี่ย ให้เข้าไปในมุมของตัวคอกนะฮะเพื่อให้วัวได้กินให้หมดนะฮะตอนนี้กำลังคิดค้นอยู่แล้วก็เคย ทำ เคยจ้างว่าจ้างนะฮะเขาทำให้ออกแบบให้พอเอามาใช้แล้วก็ยังไม่ตอบโจทย์นะครับ อา อาจารย์ก็เลยบอกว่าอยากจะทำกำลังคิดอยู่กำลังคิดค้นอยู่นะครับที่นี่คือ แหล่งเขาเรียกว่า แหล่งรวมความรู้ แหล่งมันสมอง แหล่งความรู้ดีๆนี่เองที่นี่นะครับอาจารย์ยินดีที่จะให้คำแนะนำสำหรับ มือใหม่หรือว่ามือเก่าอะไรต่างๆก็แล้วแต่นะฮะอยากจะรู้เรื่องอะไรอยากจะสอบถามเรื่องอะไรเนี่ย ยินดีมากๆเลยนะครับคอกนี้บรรจุวัวได้ประมาณห้าร้อยตัวนะครับแต่ว่าจำนวนวัวในนี้ผมไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่ประมาณสักสี่ร้อยกว่าๆได้นะครับยังหลวมๆอยู่นะฮะนี่ฮะนอนพักผ่อนตามสบายเลยตรงนี้ เนี่ยครับวันนี้ก็โอ้โหน่าจะ ได้ความรู้มากๆแล้วครับสำหรับ สายขุนนะฮะก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปทำให้ใหญ่โตแบบนี้นะครับก็ไปปรับใช้ ไปประยุกต์ใช้ในคอกในฟาร์มของท่านเอาเองนะครับว่าระบบนี้คือ ใช้ปัญหาที่เคยเกิดขึ้นนะฮะมาปรับปรุงแล้วก็ดัดแปลงอะไรหลายๆอย่างเพื่อให้มันลงตัวคอกนี้เป็นคอกที่สร้างขึ้นใหม่นะครับผมเนี่ยฮะ สุดๆครับพี่น้องครับ ครับผม พาพี่น้องมา ชม โรงเรือนสำหรับตากขี้วัวพี่น้อง นะวัวระดับ สองถึงสาม พันตัวเนี่ยต้องมีนะครับแบบนี้แต่ว่าที่นี่ก็ไม่ใช่มีแค่ตรงนี้ที่เดียวนะพี่น้องนะ มีโรงตากขี้อยู่ประมาณ สองถึงสาม โรงแล้วครับ เนี่ยฮะ อาจารย์บอกว่าเฉพาะขายขี้เนี่ย เดือนหนึ่งเนี่ยก็เป็นจำนวนเงินประมาณหนึ่งล้านบาทนะครับค่าขายขี้วัวนะฮะแต่ว่าโรงเรือนโรงนี้เนี่ย สร้างขึ้นใหม่นะครับโครงสร้างก็เป็นเหล็กทั้งหมดนะฮะพื้นเป็นพื้นเทเทปูนนะฮะเป็นพื้นปูนนะครับ โครงสร้างเหล็กสังกะสี จะต้องเป็นสังกะสีใสนะครับพพี่น้องครับเพื่อที่จะให้เขาถ่ายเทความร้อนลงมาที่พื้นให้ได้มากที่สุดนะฮะขี้วัวก็จะแห้งเร็วที่สุดอาจารย์บอกว่าถ้าไม่มีฝนตกนะฮะแดดสองแดดก็สามารถเก็บได้แล้วนะครับ หลังคาก็ กันฝนได้ นะฮะเพื่อไม่ให้ ขี้วัวมันเปียกเวลาฝนตกนะฮะแต่ว่าเป็นสังกะสีแบบใสเพื่อให้ <coughs> แสงแดดมันส่งความร้อนลงมาให้ได้มากที่สุดนะครับเนี่ยแหละฮะ ตรงนี้คร่าวๆสักประมาณ น่าจะสองไร่ได้นะครับ เฉพาะโรงเรือนตากขี้วัวนะฮะเป็นเป็นโรงเดียวนะครับที่นี่มีอีกเกือบ สองหรือสามโรงนะครับเนี่ยนะฮะนี่ก็เป็น พื้นที่ที่ ใช้ตากขี้วัวนะครับเทพื้น เรียบร้อยเลยนะฮะนั่นนะครับนี่ก็เป็นทางสำหรับรถวิ่งนะฮะเพื่อที่จะเอาขี้วัวเข้าไปตาก งบประมาณ ผมถามอาจารย์คร่าวๆแล้วตรงนี้หลักล้านนะครับไม่รู้กี่ล้าน เห็นอาจารย์บอกว่าประมาณสี่ล้านไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าหลักล้านเนี่ยมีแน่ๆสี่ล้านนี่รวมหลายๆโรงด้วยหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าโรงนี้โรงเดียวไม่แน่นะครับเพราะว่าทุกวันนี้อะไรก็แพงไปหมดนะฮะ แต่จำเป็นต้องมีอย่างมากนะครับเพราะว่า ขายขี้วัวแค่ สามสี่ เดือน ก็ได้ทุนคืนแล้วล่ะครับนะฮะ นะครับสุดยอดจริงๆครับที่นี่ ครบวงจร ครบระบบ ทุกอย่างนะฮะเห็นนกที่บินอยู่เมื่อสักครู่นี้นะครับพี่น้องครับอาจารย์บอกว่านี่แหละฮะคือตัวกำจัดแมลงได้ดีที่สุดนะครับกำจัดหนอนกำจัดแมลงวันกำจัดแมลงต่างๆเนี่ยใช้นกพวกนี้ฮะ เป็นตัวกำจัดให้ดีมากๆเลยอาจารย์บอกนะครับผมโอ้โห ใช้ระบบธรรมชาติจัดการกับธรรมชาตินะฮะดีมากๆก็จะมีเป็นรางน้ำฝนด้วยนะครับ สุดยอดจริงๆฮะเนี่ยฮะ โรงเรือนตากขี้วัวสุรสิงห์ฟาร์มครับผม ครับผมพี่น้องครับ นั่นก็คือเรื่องราวของ สุรสิงห์ฟาร์มนะครับฟาร์มวัวขุน เกรดพรีเมียมเกรด A นะฮะ ส่งตลาดบนนั่นเองพี่น้องครับก็ เป็นฟาร์มวัวขุนควบคุมอุณหภูมิหรือว่า พูดได้ว่าติดแอร์ก็ได้นะครับ ที่แรกของประเทศไทยและอาจจะเป็นที่เดียวของประเทศไทยนะฮะเท่าที่ข้อมูลที่ผมมีนะครับ ก็เป็นฟาร์มขนาดใหญ่นะฮะมีลูกข่ายมีเครือข่ายเยอะแยะมากมายนะฮะในกลุ่มของทาจิมะฟาร์ม เอาละครับพี่น้องครับ ถ้าชอบคลิปแบบนี้คอนเทนต์แบบนี้เหมือนเดิมครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับพูดจาภาษาวัวนะฮะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ของท่านนะฮะมีประโยชน์มีความหมายมากๆสำหรับการทำ YouTube ขอบคุณและสวัสดีครับ